สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้านะเจ้า พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ อ่าเห็ดไข่นี่ก็มันก็มีตลอดพรรษาเนี้ยนะคะ อีกสองเดือนนะคะ อาจจะพาเข้าป่าทุกเช้านะคะ บางวันก็ได้เยอะ บางวันก็ได้น้อยนะคะ เข้าป่าเก็บเห็ดสนุกค่ะเพื่อนๆ มันตื่นเต้นดีนะคะ และอันไม่เคยเข้าป่าด้วยนะคะ เป็นปีแรกนะคะ ที่อันเข้าป่าเนาะ ปีที่แล้วพ่อพาเข้าป่าพาฝึกนะคะ แต่ปีนี้มาเองสนุกมากๆเลยค่ะ ไปลุ้นกันค่ะว่าจะได้ไหมหรือไม่ได้นะคะ อาจจะเจอเห็ดโคนหรือไม่เจอก็ได้นะคะ ไปเก็บเห็ดกันค่ะ ปัตเตอร์ดอกแรกแหกหมานนะคะ ดอกงามขนาดเลยนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ ไอเห็ดสวยนะคะ กึ๊บ ดังกรึบเลยนะคะ ถ้าจะเก็บเห็ดตูมต้องเก็บเช้าตรู่นะคะ เช้ามืดนะคะ แต่ถ้าสายๆประมาณนี้เห็ดก็จะบานแล้วค่ะ แต่ก็ยังแข็งเนี่ยค่ะ เมื่อวานผัดแซ่บมากๆเลยนะคะ คลิปมาตอนเย็นนะคะ นี่ มีนี่อีกหนึ่งดอกนะคะโอ้ยสนุกค่ะม่วน <laughs> เก็บเห็ดแล้วเจอเห็ดสนุกนะคะ อันนี้ เห็ดไข่ เห็ดหอม เห็ดลม เห็ดดานะคะ มีหลายชื่อนะคะ มันก็คือเห็ดชนิดเดียวกันนะคะ แบบนี้ค่ะเอาไปย่างไฟ เอาไปจีเนาะ หยอกเกลือหน่อยๆนะเสียบเลยค่ะเดี๋ยว นี่เจออีกดอกแล้ว งามๆขนาด แม่งก็กินนะเจ้าคนก็กินเนาะ แบ่งกันกินนะคะ เห็ดชนิดมีเห็ดชนิดนี้มีกลิ่นหอมนะคะ เนี่ยถ้าเจ้าเจ้าอยู่ก็มันจะเขียวอื้อฮือ <laughs> ดอกแข็งๆงามๆนะคะอันนี้เห็ดหอมแป้งนะคะ ดอกข้าวบางอะค่ะเพื่อนๆ แต่ก็เอาไปก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็ทิ้ง ว่าจะไม่เจอซะแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้เขียมค่ะ เห็ดไอเห็ดอันนี้มันจะออกเป็นชุดๆนะคะ เป็นช่วงๆนะคะ อันนี้ช่วงนี้รู้สึกจะแผ่วนะ เพราะอันเก็บทุกวันนะคะ ตะมุตะมิก็จะเอา <laughs> ตะมุตะมิ หอมแป้งก็จะเอา บางๆเบิงๆเอาหมดตอนนี้ <laughs> วันนี้วันนี้เขียมนะคะ อันนี้คือเห็ดเอียง ใช่เห็ดโคนหรือเห็ดเบื่อ ไม่แน่ใจเนี่ย อ๋ออันนี้เห็ดไตเบื่อนะคะเพื่อนๆ ลักษณะกระทงจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ร่มนะคะ กินไม่ได้นะคะคล้ายๆเห็ดโคนนะคะ ทิ้งไป อันนี้เห็ดไม่ออกนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ได้มาสี่ห้าดอกนะคะ ดอกงามๆนะคะ เดี๋ยวอันจะไป ย่าง ไปจีใส่เกลือนะคะเนี่ย กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆนะคะ สี่ห้าดอก ออกเป็นบางวันค่ะ บางวันก็เยอะ บางวันก็มาก พรุ่งนี้มาใหม่เนาะ